โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมทุกท่านครับผม ครับผม สวัสดีครับผม วันที่ 8 มิถุนายน 65 ครับ ดูรังแรกครับผม ดูเหมือนผึ้งยังไม่เต็มดี แต่ก็ต้องขึ้นครับผม ค่อนข้างรังใหญ่เหมือนกัน ข้างบนน่าจะประมาณสัก 15 วันได้มั้ง ผึ้ง คำนวณดูนะ พอดูหัวน้ำมันโต ก็เลยต้องขึ้นดูครับผม เผื่อได้น้ำ เพราะว่าผึ้งตัวนี้ปล่อยไว้ไม่เคยเหลือครับผม เจอก็ต้องเอา น่าจะได้แล้วครับผม น่าจะเห็นอยู่ข้างบน เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม เห็นไม่ค่อยดีนะครับ ย้อนแสง นี่ครับผม ใต้หลังครับผม ดำๆ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันข้างบนครับผม เตรียมอุปกรณ์อะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยวขึ้นครับผม น่าจะพอได้แหละ โอเคครับ ขอขึ้นไปเช็คครับผม สวยอยู่ น่าจะอ่อนครับผม ประมาณโลกว่า 2 โล โอเคครับ ตั้งกล้องครับผม จะตั้งได้ โอเคครับ ตั้งได้ พอได้อยู่ ขออนุญาตตัดครับ ขออนุญาตตัดนะครับ บังหน่อยนะครับ ถุงใหม่นะครับผม เตรียมขึ้นมา ร้อนครับผม มันเยอะ โอ้โห หาสวยครับผม น้ำเต็มครับผม แน่นๆ ขออนุญาตสอนถุงครับผม ขอสอนถุงก่อน นี่ครับถุงใหม่ โอเค อนุญาตขอตัวอ่อนครับผม ตัวอ่อนสวยครับ เราแบ่งเป็น2ชิ้นนะครับตัวอ่อน ชิ้นเดียวไม่ไหว ใส่ถุงครับผม พออ่อนเป็นไข่เลย ถ้าเราใส่ย่ามันนี่พังแน่ อนุญาตนะครับ ใส่ถุง ขอเชือกหย่อนครับผม เห็นเท่านี้นะครับมุมกล้อง เพราะข้างหน้าไม่มีอะไรเลยครับผม อนุญาตหย่อนนะครับ เกสรไม่เอาครับผม เกสรนิดเดียว เอาไปก็ไม่มีที่ใส่ ต้องได้แน่นๆค่อยเอาครับผม ล่วงละ ลงแล้วครับผม โอเคครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับขอบคุณครับโอเคครับผม รังแรกของวันที่8 มิถุนายน65ครับ ได้ตัวอ่อนสวยเลยเป็นไข่สวยนะครับผมประมาณ2 โลกว่า2 ชิ้นข้างล่างครับผม สวยเลย โอเคครับ ที่แรกนึกว่าโลไม่ถึงโลพอจับโอ้โหอย่างหนักเลย ไข่ผึ้งครับผมกำลังเป็นไข่สวยเลย อย่างนี้ขายโล300นะครับผม ติดต่อได้ครับ เดี๋ยวดูน้ำกันครับผม โคกนี่ดับแล้วนะครับ ดับสนิท น้ำ สวยๆครับผม 3-4 โลได้ สวยเลยครับ ขอบคุณครับ ที่รับชมครับผมขออย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ไปต่อครับผมเผื่อฟุก วันนี้ฟุกรังหนึ่งเช้าใหญ่หน่อย ก็ไม่เช้าหรอกครับพอดีวันนี้ออกมาสาย ไปทำธุระก็ประมาณ9 โมงกว่า 10 โมงครับผม แต่เข้ามาหาได้แป๊บเดียวก็เจอเลย ไม่ได้ตามตัวไม่ได้อะไร โอเคครับขอบคุณครับที่รับชมทุกท่านครับผม ครับผมสวัสดีอีกรอบครับผม รังที่2ไม่ค่อยโต ไม่ค่อยโตครับผม แต่ดูน่าจะสวยอยู่ ขึ้นง่ายด้วย แต่ดูหัวน้ำอุ้มดี ดูหัวน้ำอุ้มดีครับผม ไม่รู้จะมองเห็นกันไหมเนี่ย รังที่2ของวันที่8โอ้โหซุ่มอยู่ดีมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม รังที่2ของวันที่8 มิถุนายน65ครับ ไม่รู้จะเห็นกันไหมเนี่ย โอ้ซุ่มอยู่ดีมากเลย ตรงนี้ตามตัวมาฆ่าแต้ครับผมเห็นบินเข้ามา โอ้เห็นไหม ผมว่าไม่เห็นครับผมเห็นอยู่นิดเดียว เห็นนิดเดียวครับผมเดี๋ยวขึ้นไปชมกันข้างบนเลยดีกว่า ซุ่มอยู่ดีมากเลย โอเคครับผมเดี๋ยวทำครบก่อน ครับผมเดี๋ยวทางนี้น่าจะเห็นเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับผม เห็นดำๆอยู่ แต่ขึ้นง่ายหน่อยต้น ค่อนข้างขึ้นง่ายหน่อย มีกิ่งเยอะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปทำครบก่อนเตรียมของก่อน รถจอดอยู่ไกล โอเคครับไปครับผมลุยกันครบเสร็จแล้ว ทำครบมาโตครับผม ครับผม ขึ้นอยู่ข้างบน รังที่2ครับผมวันนี้ น่าจะเอารังนี้ก็กลับครับผม ร้อน ไม่ไหว โอเคครับเจอกันข้างบนครับผม ลมแรงซะด้วยวันนี้ ลมแรงทุกวันครับผมช่วงนี้ โอเคครับ เจอกันข้างบนครับ โอเคครับ ใกล้ถึงแล้วไปลุ้นกัน น้ำคงไม่ดีหรอกดูแล้วไปลุ้นนางฟ้าหรือเปล่าครับผม อยู่ข้างบน ใกล้ถึงแล้วครับ ไม่รู้เห็นไหมนะ เดี๋ยวซูมให้ดู ลุ้นแค่นางฟ้าก็พอน้ำไม่ต้องลุ้นครับผม พอดูแล้วหัวน้ำมันไม่ อุ้มเลย โอเคครับ จุดครบกัน โอเคครับ หลายคนครับผม โอ้โหเพิ่ง แก่เปล่าวะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวขยับไปหน่อย ต้านลมครับผม โอ้โหแก่ครับผม อยู่จนแก่ โอ้แต่น้ำก็พอได้อยู่ ขออนุญาตตั้งกล้องครับผม ลมแรงครับ น้ำพอได้อยู่ โอ้ คิดว่าจะนางฟ้าที่ไหนได้ โอเคครับตั้งกล้อง ได้แค่นี้นะครับกล้อง ไปไม่ได้สุดท้ายแล้ว อยากหักหัวครับผม ได้น้ำอยู่ครับ แต่ไม่เยอะ เห็นแค่นี้นะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวว่ากันนะครับ เพราะว่าผมต้องเซฟ ลมแรงครับผม ไม่ครบครับผม ได้ยินเสียงลมไหมครับ ลมแรงก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้บอกเลยว่าลมแรงจริงครับผม ขอปล่อยแม่เขาออกครับผม แม่ลงเยอะ โอ้น้ำสวยอยู่ครับผมรังเล็กๆขออนุญาตเอาแม่ออกครับผม ไป โอเคครับ มาแล้วแต่น้ำสวยอยู่ ตัวอ่อนดำหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวขอจิ้มดูนะครับ โอ้ได้ครับผมตัวอ่อน สวยอยู่ ขออนุญาตตัดครับผม ใส่ถุงครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ลงครับผม ลมแรง สรุปครับผม ขอตัวอ่อนนะครับ อ่อนสวยอยู่ กอดอกครับผม ต้องหากินครับผม หัวน้ำโอ้โหรังเล็กๆแน่นเหมือนกันนะครับเนี่ย ได้แบนหนึ่งครึ่งแบนอยู่มั้งเนี่ย แน่นครับผม สวยอยู่ ได้ โอเคครับ ขออนุญาตกลับครับผมวันนี้ทั้งลมแรงทั้งร้อนอบอ้าวยังไงไม่รู้มันฝนจะตก มดกัดตา เนี่ยครับมดเข้าไปกัดตา มดดำ โคตรคันเลย โอเคครับขอบคุณครับที่รับชมทุกท่านครับผม